คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าเกมใหม่ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะ ชื่อเกมว่า Totem Wonder นะคะ มหัศจรรย์ totem นะ ก็เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เราขอไปลองเกมกันเลยนะ ด้วยเงินทุนของเราเนี่ยสามร้อยบาทนะคะ วันนี้เนาะ ก็วิธีการเล่นนะคะ เกมนี้ไม่มี free spin นะทุกคน เป็นเกมแบบใหม่เอี่ยมเลยนะ พี จี ไม่เคยมีเกมแบบนี้มาก่อนนะคะ ทุกคน ตื่นเต้นมากเลยจะได้ลองเกมใหม่นะ เกมนี้ก็จะเป็นประมาณว่าตัวข้างๆเนี่ยจะเป็นตัว Y แล้วก็ตัวคูณนะทุกคน ตัวคูณสองข้างต้องมาคูณกันนะคะ ถึงจะได้รวมกันนะ ไม่ใช่บวกกันนะ อย่างเช่นยกตัวอย่างสองคูณสอง สองสองสี่ใช่ไหมทุกคน สองสองสี่ ห้าห้ายี่ห้าเงี้ย อืม ประมาณนี้นะคะ ต้องเอามาคูณกันเนาะ แล้วก็จะได้รวมรางวัลของ ลายเกมนะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยต้องไปเล่นเองนะเกมนี้จะงงๆนิดนึง แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ ก็ได้ยากอยู่เหมือนกันนะ เออ ยังไงล่ะ ยากยังไง <laughs> โอ้โห กำลังจะบอกว่าได้ยาก อันนี้ไม่ยากละ เออ ยังไง อ่า สองคูณห้า เป็นสิบนะคะ เออ อย่างนี้สิ คือตัวคูณข้างๆเนี่ยต้องเอามาคูณกันนะคะ ไม่ได้บวกนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เกมนี้นะคะ ก็ลายดูง่ายมากๆนะทุกคน แต่จะเข้ายากนิดนึงนะคะ แต่ถ้ามาก็คือจ่ายหนักแบบนี้เลยนะทุกคน โอ้โห ดอกแรกก็รางวัล super mega แล้วนะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบบาทนะคะ ดอกแรกก็เอาเรื่องแล้วนะ เกมใหม่วันนี้นะ โอ้โห bet ยี่สิบบาทเท่านั้นนะ ได้จัดตัวใหญ่มาแบบนี้เลยนะคะ ก็ขอปรับ bet โอ้โห วายมาอีกแล้วเหรอเนี่ย อือหือ ยังไง ขอคูณห้าได้ไหม ห้าห้าเลยมา โอ้โห ได้คูณสามนะคะ โอเค เบาๆนะ ถือว่าเบาๆนะจ๊ะ ดอกนี้เนาะ อือหือ มันต้องอย่างนี้สิ เบาๆ เบาๆ อันนี้ยังเบาอยู่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ super mega อีกแล้วจ้า สองดอกคือโดนทุกดอกจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็มี สี่พันเก้าร้อย แล้วนะทุกคน โอ้โห ก็ถือว่าเล่นกดไปสองทีเนี่ยมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ เกมน่าจะแจกอยู่เนาะ เราขอไปปรับ bet กันเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนขาเล่น bet หนึ่งร้อยไปเลยเนาะ มา ยังไงล่ะเพื่อน เออ คูณสองแบบนี้นะ เบาๆ เบาๆ ดอกนี้เบาๆจ้ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ถือว่าเป็นเกมที่โหดใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย เฮ้ย คูณสอง โอ้โห สวย ได้ตัวใหญ่ด้วยนะ โอ้โห เอาละมึงเอ้ย ดอกนี้แหละ ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะซีชนะซี เออ เอาสิ มา สองสองสี่ไปดิครับ คูณสี่ไปเรียบร้อยเลยดอกนี้นะคะ แต่โป๊ะบ้ากันเลยทีเดียวนะ อือหือ ได้มาอีกสองหมื่นกว่าเลย เฉียบจ้า บอกเลย บอกเลยดอกนี้คือสุด ปังมากค่ะ ได้มาสองหมื่นสองนะจ๊ะ รางวัลเมกานะคะ โอ้โห แตกรัวๆกันเลยทีเดียว อะไรเนี่ย โอ้โห วายมาดีขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เอาว่ะ ห้า โอ้ ห้าสาม ห้าสามสิบห้าไปเลย โอ้โห ตัวคูณอย่างโหดอะ โอ้โห เอาสิ เอากับเขาสิ โอ้โห เกมใหม่ เอาเรื่องอะ เอาเรื่องเลย เอาเรื่องจัดๆเลย ใครสนใจอยากตามนะคะ ลงเกมใหม่ให้แล้วนะจ๊ะ บี เค Slot นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปค่ะ ไปตามไปจัดกันได้เลยนะคะ โอ้โห ได้มาถึง แปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ซุปเปอร์เมกะสวยๆแบบนี้นะ โอ้โห หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะจ๊ะ รีบไปตามกันด่วนๆเลยจ้ะ โอ้โห ตอนนี้ขอขึ้น bet พันไปเลยแล้วกันนะ สายโหดอย่างเรามา เรียบร้อยดอกนี้ไปอีก อือหือ เอาสิ เอากับเขา ต้านทานไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ตอนนี้ขึ้นไปแสนกว่าแล้วนะ โห วันนี้คือสุดยอดมากๆเลยทุกคน จะสองแสนไหม มาดูกันมา อือหือ เกือบได้วายเต็มอีกแล้วนะ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว วายมาอีกไหม โอ้โห เอาล่ะ ไปยังไงต่อล่ะทีนี้ ตอนนี้มีแสนหกแล้วนะคะ เบนหนึ่งพันเชียวนะ ยังไงมาอีกสักดอกมา แน่นๆมาเลย สวย ดอกนี้ก็สวยอีกแล้ว โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ กับเกมใหม่นี้นะ เป็นน้องใหม่แต่ไฟแรงเฟอร์จริงๆนะคะ ต้องยกให้เกมนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ อยากได้รางวัลแบบนี้นะคะ ก็กดลิงก์สมัครเข้ามาได้เลยจ้า ก็เล่นได้แน่นอนนะคะ การันตีเลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย